สิ่งที่ได้ไปต่อในปี 2026 เป็นไอเทมที่พลอยรู้สึกว่าสำคัญมากๆ สวัสดีค่ะ พลอยค่ะ จากช่อง PloyPloy Official นะคะ วันนี้นะคะวันที่ถ่ายอยู่เป็นวันที่ 1 มกราคม 2026 แล้วค่ะ ปีที่ผ่านมานะคะ ปี 2025 เนี่ย เราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างมาเยอะเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นบทเรียนต่างๆนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงสิ่งที่ได้ไปต่อในปี 2026 ฉบับพลอยเองค่ะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะแบ่งหมวดของสิ่งที่ได้ไปต่อนะคะ ออกเป็น 4 หมวดหลักๆค่ะ ก็คือเรื่องของการเรียน สุขภาพ ความงาม และ 4 การพัฒนาตัวเองค่ะ ในหมวดแรกนะคะ ก็คือในเรื่องของการเรียนเนาะ สิ่งที่ได้ไปต่ออันดับแรกเลยเนี่ย ก็คือเรื่องของการอ่านหนังสือค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคนดูเหมือนว่ามันไม่ใช่อะไรที่แปลกใหม่เลยจริงไหมคะ แต่ว่าการอ่านหนังสือเนี่ยเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรับข้อมูลหรือการทบทวนข้อมูลหรือความรู้ที่ได้รับมาเนี่ยแบบสมเหตุสมผลที่สุดแล้วค่ะ การอ่านหนังสือล่วงหน้าเนี่ยก็ช่วยให้เราหาข้อมูลเพื่อที่จะนำไปเรียนต่อในห้องเรียนได้เหมือนกันนะคะ ถึงแม้พลอยก็จะเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือก็เถอะ อย่างที่2นะคะ ในหมวดของการเรียนก็คือเรื่องของการจดเนื้อหาเป็น mind mapping ค่ะ การจดเนื้อหาในรูปแบบนี้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยสรุปความเข้าใจของเราลงไปในตัวหนังสือ เหมาะกับการเอาไปอ่านนอกบ้าน หรือทบทวนนอกบ้าน หรือทำให้เราเนี่ยเข้าใจเนื้อหาได้แบบละเอียดยิ่งขึ้นด้วยค่ะ อย่างสุดท้ายในหมวดของการเรียนนะคะ ก็คือการหาช่วงเวลาที่เราเรียนรู้ได้ดีที่สุด แล้วทำกิจกรรมที่ต้องใช้สมองหนักๆค่ะ เช่น การอ่านหนังสือ การคิดไอเดียใหม่ๆ หรือแม้แต่การทำการบ้านเนาะ จริงๆแล้วคนเรานะคะ มีช่วงเวลาที่สมองเนี่ย รับรู้ได้ดีที่สุดแตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น คนบางกลุ่มเนี่ยนะคะ อาจจะเรียนแล้วเข้าสมองที่สุดในช่วง 8 โมงเช้าถึงเที่ยงก็มี บางคนเนี่ยนะคะทำกิจกรรมหรืออะไรพวกนี้ในช่วงบ่ายได้ก็มี แต่บางกลุ่มนะคะ อาจจะใช้เวลาตั้งแต่ 2 ทุ่มเป็นต้นไปเลยก็มีค่ะ ดังนั้นนะคะ ลองหาเวลาของตัวเองที่ดีที่สุดแล้วใช้ช่วงเวลานั้นให้คุ้มค่าที่สุดดีกว่าค่ะ หมวดที่2นะคะ ในสิ่งที่ได้ไปต่อในปี 2026 คือเรื่องของหมวดสุขภาพค่ะ จริงๆแล้วหมวดนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะสำคัญกับตัวเรามากๆนะคะ ดังนั้นแล้วทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ประการแรกในหมวดของสุขภาพเลยนะคะ เป็นไอเทมที่พลอยรู้สึกว่าสำคัญมากๆนะคะ ก็คือแว่นตากรองแสงสีฟ้าค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยชีวิตประจำวันของคนส่วนใหญ่นะคะ อยู่กับหน้าจอโทรศัพท์ การจ้องคอมนานๆ จ้องหนังสือนานๆบ่อยๆนะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการปวดตาแล้วก็ลามไปปวดหัวได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญไอเทมที่พลอยรู้สึกว่าสำคัญมากๆเลยก็คือแว่นตากรองแสงสีฟ้าค่ะ ประการที่2นะคะ ในเรื่องของสุขภาพก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายค่ะ จริงๆแล้วนะคะ คนเราไม่จำเป็นที่จะต้องดื่มน้ำให้ครบ 2 ลิตร หรือมากกว่า 2 ลิตรนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องดื่มน้ำเยอะกว่า หรือบางคนอาจจะต้องดื่มน้ำน้อยกว่า แล้วแต่น้ำหนักตัวของแต่ละคนนะคะ การดื่มน้ำที่มากเกินไปเนี่ยจะทำให้เรานะคะขาดแร่ธาตุแล้วก็วิตามินต่างๆ เพราะการดื่มน้ำมากเกินไปและร่างกายขับน้ำออกจากร่างกายมากเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นดื่มน้ำแต่พอดีนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะในเรื่องของหมวดสุขภาพก็คือเรื่องของสุขภาพจิต ก็คือการทำ social detox ค่ะ จริงๆโซเชียลนะคะเป็นดาบสองคมในชีวิตประจำวันของคนเรามากๆเลย ไม่ว่าจะเรื่องการเสพสื่อโซเชียลที่มากเกินไปนะคะ หรือว่าการใช้เวลาที่มากเกินไปในสื่อโซเชียลทำให้ไม่ได้ทำอย่างอื่นบ้างเลยเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหยุดพักการเสพสื่อบนโลกออนไลน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆเลย แต่ก็ใช่ว่าเราจะไม่จับโทรศัพท์เลย หรือว่าเราจะหยุดหายไปเลยเนาะ จริงๆก็มีวิธีการทำ social detox ที่น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยพลอยจะมาเล่าถึงการทำ social detox ของพลอยให้ฟังนะคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ EP แรกของสิ่งที่ได้ไปต่อในปี 2026 ค่ะ EP ต่อไปเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับหัวข้อนี้นะคะ อีก 2 ประเด็นหลังก็คือเรื่องของความงามและการพัฒนาตัวเองค่ะ ยังไงนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และอยากให้ทำคลิปอะไรอีก สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างเลยนะคะ เจอกัน EP ถัดไปค่ะ บ๊าย